ชมพู่อดใจไม่ไหวหลังเห็นสามีน็อต วิศรุตโพสต์รูปล่าสุดคนไลค์ทะลุแสนจนต้องโผล่คอมเมนต์ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ความฮอตก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง อีกทั้งปัจจุบันชมพู่นั้นยังมีชีวิตที่ดีราวกับเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้ หลังแต่งงานกับสามีน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์กระทั่งมีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่ ล่าสุดต้องบอกเลยว่านานๆทีทางด้านน็อต วิศรุตนั้นจะออกมาโพสต์รูปภาพ ซึ่งงานนี้เมื่อน็อต วิศรุตได้ออกมาโพสต์ท่าถ่ายรูปคู่กับรถหรูทำเอาเรียกยอดไลค์ทะลุแสนภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ฮอตไม่แพ้ลูกแฝดเลยทีเดียว งานนี้ทางด้านชมพู่อารยานั้นถึงกับอดใจไม่ไหว โผล่คอมเมนต์กลางไอจีของสามีน็อต วิศรุตเอาไว้ว่า เบาได้เบาทำเอาแฟนคลับแซวสนั่น ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่าเขามาแซวสามีหรือว่าหวงจริงๆกันแน่นั่นเองค่ะ